หลวงปู่ฝั้นสะกดจิตสามเณรผู้กำลังนอนหลับ ให้ลุกขึ้นมาชงชาถวาย หลวงปู่ฝั้น อาจาโร พระอริยสงฆ์ศิษย์ของหลวงปู่มั่น ท่านคือพระป่ากรรมฐานรูปหนึ่งที่โดดเด่นมากในเรื่องของพลังจิตตานุภาพ แม้แต่องค์หลวงปู่มั่นเองยังเอ่ยปากชมว่า ท่านฝั้นเก่งทางฤทธิ์เหมือนกับพระโมคคัลลานะเก่งทางฤทธิ์ แน่นอนว่าคำชื่นชมจากครูบาอาจารย์นี้ หากจะมีน้ำหนักให้น่าเชื่อถือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องเห็นกับตาตัวเองเท่านั้นถึงจะชัวร์ ซึ่งผู้ที่ได้เห็นพลังจิตอิทธิฤทธิ์ของหลวงปู่ฝั้นกับตาตัวเองเต็มๆก็คือ หลวงพ่อวิริยังค์ สิริธโร ในสมัยที่ท่านยังเป็นสามเณรนั่นเอง ย้อนไปในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ในช่วงเดือน สิบเอ็ด ตัวสามเณรวิริยังหลังจากที่ได้บวชเณรมาได้ประมาณเดือนเศษๆ ก็ได้ถูกครูบาอาจารย์คือหลวงปู่กงมา นำไปฝากฝังไว้ชั่วคราวกับหลวงปู่ฝั้น อาจาโร ที่วัดป่าสัทธารวมอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เมื่อสามเณรวิริยังได้มาอยู่กับหลวงปู่ฝั้น เธอก็มีความคิดสงสัยขึ้นว่า ระหว่างหลวงปู่กงมาผู้เป็นอาจารย์ของเรา กับหลวงปู่ฝั้นนี้ใครจะเก่งกว่ากันน้อ คิดแล้วก็ปล่อยผ่านไป จนกระทั่งวันหนึ่ง สามเณรวิริยังต้องแปลกใจเป็นอย่างมาก เมื่อได้มองเห็นแมวตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นแมวตัวผู้สีขาวแดงใหญ่ เห็นมันเดินจงกรมเหยาะย่างตามหลวงปู่ฝั้นเฉยเลย หลังจากหลวงปู่ฝั้นเดินจงกรมเสร็จ สามเณรวิริยังก็ได้เข้าไปบีบนวดถวายหลวงปู่ฝั้น พร้อมกับเรียนถามหลวงปู่ว่า ท่านอาจารย์ท่านทำยังไงครับ แมวมันจึงได้เดินตามท่านอาจารย์อย่างนั้น หลวงปู่ฝั้นตอบแบบเบาๆว่าก็สอนมันไง สามเณรวิริยังได้ยินดังนั้นก็ยังสงสัยไม่หาย เพราะการสอนแมวไม่ใช่ของง่าย ไม่เหมือนกับสอนสุนัข ถ้าเป็นสุนัข สามเณรวิริยังก็คงจะไม่สงสัยอะไร แต่นี่เป็นแมวจะเป็นไปได้อย่างไรถึงจะสอนมันได้ สามเณรวิริยังจึงเอ่ยปากเรียนถามอีกว่า แล้วทำวิธีไหนท่านอาจารย์จึงสอนแมวได้ครับ หลวงปู่ฝั้นตอบสั้นๆว่า ก็เอาใจสอนไง สามเณรวิริยังได้ฟังดังนั้นก็นิ่งเงียบเข้าใจความหมายทันทีโดยไม่ถามอีก แต่ถึงกระนั้น ในใจของสามเณรวิริยังก็ยังคงข้องใจสงสัยไม่หายว่า ระหว่างหลวงปู่กงมากับหลวงปู่ฝั้นนี้ ใครจะเก่งกว่ากันกันแน่ แต่จากเหตุการณ์ที่เห็นหลวงปู่ฝั้นสอนแมวให้เดินจงกรมได้นี้ มันทำให้สามเณรวิริยังชักจะเริ่มเชื่อว่า หลวงปู่ฝั้นก็คงจะเก่งพอสมควรแหละ หรือว่าเก่งระดับหนึ่งแหละ แต่จะเก่งเท่าหลวงปู่กงมาผู้เป็นอาจารย์ของเราหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่ง ต่อมาวันหนึ่งเป็นเวลาดึกแล้ว แต่สามเณรวิริยังผู้มาใหม่ ก็ยังคงคอยอยู่ปรนนิบัติหลวงปู่ฝั้นเพียงรูปเดียว โดยที่สามเณรรูปอื่นๆนั้นได้พากันแยกย้าย กลับไปนอนพักที่กุฏิของใครของมันแล้ว หลวงปู่ฝั้นเองท่านก็เห็นเหตุการณ์นั้นทุกอย่าง แต่ท่านก็ไม่ได้เอ่ยว่าอะไร เพราะท่านเข้าใจดีว่าสามเณรแต่ละองค์ยังเป็นเด็กอยู่ ย่อมมีความขี้เกียจเป็นธรรมดา จะเคี่ยวเข็นมากเกินไปก็ไม่ได้ แต่จะปล่อยเกินไปก็ไม่ดีอีก ท่านจึงคิดที่จะทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้สามเณรวิริยังรู้ว่า สามเณรรูปอื่น แม้จะกลับกุฏิไปแล้ว ก็สามารถที่จะมาอุปถากครูบาอาจารย์ได้อีกเหมือนเดิม เพราะถัดจากนั้นไม่นาน สามเณรวิริยังก็ต้องแปลกใจ เมื่อมองไปเห็นสามเณรองค์หนึ่ง เดินขึ้นบันไดมาโดยอาการมึนงง ตาก็ลืมนิดๆสลึมสลือ เดินตรงรี่เข้ามาหาสามเณรวิริยังโดยไม่พูดจาอะไร แล้วมองไปที่หลวงปู่ฝั้น เห็นท่านยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ จากนั้นสามเณรรูปดังกล่าว ก็เดินไปที่กระติกน้ำร้อน จัดการชงชาพร้อมทั้งยกถวายหลวงปู่ฝั้น หลวงปู่ฝั้นท่านก็ยื่นมือรับแล้วก็ฉัน แต่สิ่งที่ทำให้สามเณรวิริยังแปลกใจเป็นที่สุดก็คือ ขณะที่สามเณรรูปนั้นทำงานถวายหลวงปู่ฝั้นทุกอย่าง มันเป็นการทำงานแบบลืมตานิดๆคล้ายสลึมสลือ บางขณะก็ลืมตามากเหมือนกัน แต่ก็ไม่มองอะไรวอกแวก เมื่อสามเณรรูปดังกล่าวถวายน้ำชา และเก็บกาน้ำตลอดล้างแก้วน้ำชาเรียบร้อยแล้ว ก็เดินกลับกุฏิไปแบบตาปรือๆ จากนั้นหลวงปู่ฝั้นเองท่านก็เอนกายลงนอน เพื่อให้สามเณรวิริยังได้บีบนวดถวาย สามเณรวิริยังทนไม่ไหวที่เห็นอากัปกิริยาของสามเณรที่เพิ่งลงจากกุฏิไปเมื่อตะกี้นี้ แปลกประหลาดยิ่งนัก ยังกับไม่มีชีวิตจิตใจยังไงอย่างนั้น จึงเอ่ยเรียนถามหลวงปู่ฝั้นว่า ท่านอาจารย์ ท่านทำยังไงครับ เณรองค์นั้นถึงทำท่าเหมือนไม่มีชีวิตจิตใจอย่างนั้น หลวงปู่ฝั้นตอบว่า ก็มันขี้เกียจนี่เลยต้องทรมานมันมั่ง ทรมานหรือครับ สามเณรวิริยังทวนคำ หมายความว่าท่านอาจารย์สะกดจิตอย่างนั้นหรือ หลวงปู่ฝั้นตอบสั้นๆว่าใช่ แล้วท่านก็ไม่พูดอะไรต่อ ปล่อยให้สามเณรวิริยังบีบนวดไปจนเกือบเที่ยงคืน เมื่อหลวงปู่ฝั้นอนุญาตให้กลับกุฏิแล้ว สามเณรวิริยังก็ได้เดินรี่ไปที่กุฏิของสามเณรรูปนั้น ด้วยความสงสัยอยากรู้อยากถาม ปรากฏว่าสามเณรรูปดังกล่าว ได้หลับสนิทไปเรียบร้อยแล้ว สามเณรวิริยังจึงไม่รบกวน โดยคิดว่าพรุ่งนี้เช้าจะรีบถามแต่เช้าก็ได้ พอรุ่งเช้า สามเณรวิริยังได้รีบลุกขึ้นไปรออยู่หน้ากุฏิของสามเณรรูปนั้น เมื่อสามเณรรูปนั้นออกมาจึงเอ่ยถามทันทีว่า เณร เมื่อคืนทำไมเณรจึงทำสลึมสลือแล้วเดินไปชงชาถวายท่านอาจารย์ แล้วอยู่ๆก็กลับเฉยๆอย่างนั้นเล่า ทำไมเณรถึงทำอย่างนั้น สามเณรรูปนั้นตอบทันทีว่า อะไรกัน เณรพูดอะไร ผมไม่เห็นรู้เรื่อง ผมไม่ได้ไปกุฏิท่านอาจารย์เด้อ ผมก็นอนอยู่นี่ทั้งคืน สามเณรวิริยังได้ฟังดังนั้นก็กล่าวยืนยันอีกครั้งว่าจริงๆ ผมเห็นเณรนี่แหละเดินสลึมสลือไปชงชาถวายท่านอาจารย์ ผมยังยิ้มกับท่านอาจารย์เลย สามเณรรูปนั้นยืนงงพร้อมกับยืนยันเป็นกระต่ายขาเดียวว่า ผมไม่ได้ไปจริงๆนะท่าน จากนั้นต่างองค์ต่างก็เตรียมตัวออกบิณฑบาตในหมู่บ้าน ตัวสามเณรวิริยังเองยังคงแปลกใจไม่หายว่านี่มันอะไรกัน สามเณรวิริยังรำพึงในใจว่า พลังจิตนี้สามารถบังคับคนนอนหลับให้เดินมารับใช้ และบังคับให้กลับไปนอนโดยที่คนที่ถูกบังคับไม่รู้สึกตัวได้ด้วยหรือนี่ แปลกแท้ๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่ปรากฏแก่สายตาของสามเณรวิริยัง จะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ นี่ถ้าใครมาเล่าให้สามเณรวิริยังฟังก็คงจะไม่เชื่อเป็นแน่ แต่นี่เป็นเรื่องที่เห็นกับตาของสามเณรเอง จึงทำให้เชื่อได้อย่างสนิทใจ ต่อมาในคืนวันหนึ่ง เวลาประมาณตีสามกว่าๆ ขณะที่สามเณรวิริยังกำลังนอนเพลินอยู่ จู่ๆก็ได้ยินเสียงไม้เท้าของหลวงปู่ฝั้นเคาะลงไปที่กุฏิเพื่อปลุกให้สามเณรวิริยังตื่นขึ้น ทำให้สามเณรวิริยังรีบลุกพรวดพลาดจากที่นอนด้วยความตกใจ เพราะตนเองนั้นได้เผลอนอนจนล่วงเวลามาแล้ว สิ่งที่แปลกใจที่สุดก็คือ กุฏิของหลวงปู่ฝั้นกับกุฏิสามเณรวิริยังอยู่ไกลกันพอสมควร แล้วทำไมหลวงปู่ฝั้นถึงสามารถเอาไม้เท้าเคาะปลุกสามเณรวิริยังได้ ถ้าไม่ใช่อิทธิปาฏิหาริย์ ต่อมาอีกวันหนึ่ง ประมาณหนึ่งทุ่ม หลวงปู่ฝั้นได้ส่งเสียงเรียกสามเณรวิริยังซึ่งกำลังเดินจงกรมว่า วิริยังวิริยัง มานี่เร็ว มานี่เร็ว เมื่อสามเณรวิริยังไปถึง หลวงปู่ฝั้นได้ชี้ไปที่นกเขาตัวหนึ่ง ซึ่งกำลังนอนดิ้นพรวดพรวดอยู่ ท่านบอกให้รีบไปช่วยมัน สามเณรวิริยังจึงรีบจับนกเขาตัวนั้นขึ้นมาเป่าก้นมันเพื่อให้มันฟื้น แต่ยิ่งเป่ามันก็ยิ่งตัวอ่อนลงอ่อนลง สุดท้ายมันก็ตายไป สามเณรวิริยังเรียนถามหลวงปู่ฝั้นว่า ท่านอาจารย์นกมันเป็นไรครับ ท่านตอบว่าเราทดลองเพ่งจิตใส่มัน เพราะมันร้องหนวกหู หมายจะให้มันหยุดร้อง แต่เพ่งแรงไปหน่อยมันเลยตาย เมื่อสามเณรวิริยังได้จัดการทิ้งนกนั้นไปแล้ว ขณะเดินกลับกุฏิก็คิดว่า เอนี่ยังไงกัน มันเป็นความจริงหรือที่นกตัวนั้นมันตายเพราะท่านอาจารย์เพ่งจิตใส่มัน หรือจะเป็นเพราะมีตัวอะไรกัดมันหรือเปล่า แต่เมื่อมาคิดถึงตอนที่หลวงปู่ฝั้นสะกดจิตสามเณรมารับใช้ในคืนนั้นได้ ก็ทำให้พลอยเชื่อไปด้วยว่า ครูบาอาจารย์ท่านคงไม่โกหกเราเป็นแน่ ท่านอาจารย์ฝั้นนี้เก่งจริง ทำเอาเราอัศจรรย์ใจไปหลายหนแล้ว เมื่อปรากฏการอัศจรรย์ได้ประจักษ์แก่สามเณรวิริยังหลายครั้งเช่นนี้ สามเณรวิริยังจึงมีความสนใจเป็นพิเศษ ที่จะศึกษาเรื่องอิทธิวิธีจากหลวงปู่ฝั้น สามเณรวิริยังจึงตั้งใจฟังโอวาทคำสอนของหลวงปู่ฝั้น และพยายามหาโอกาสศึกษาอย่างใกล้ชิด โดยยอมตนลงเป็นผู้อุปถากหลวงปู่แบบเต็มตัว นับตั้งแต่ล้างบาตรปูที่นอนตักน้ำถวายสงน้ำถวายบีบนวด อย่างชนิดที่ไม่มีอะไรแข็งกระด้างในใจเลย กิริยาภายนอกก็นอบน้อมเต็มที่ ถือเสมือนหนึ่งว่าท่านเป็นครูเป็นอาจารย์อีกองค์หนึ่งของตน แม้หลวงปู่ฝั้นเองท่านก็ให้โอกาสแก่สามเณรวิริยังทุกประการ ผ่านไปไม่นานนัก สามเณรวิริยังก็สนิทสนมกับหลวงปู่ฝั้นในฐานะศิษย์และอาจารย์ มิใช่ในฐานะผู้ถูกนำมาฝากฝังไว้ชั่วคราวอีกต่อไป ในวันหนึ่งเป็นวันพระ มีโยมมาร่วมจำศีลอุโบสถประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คน หลวงปู่ฝั้นได้ขึ้นเทศน์ให้โยมฟังตามปกติ สามเณรวิริยังได้นั่งฟังเทศน์อย่างใจจดใจจ่อ หลวงปู่ฝั้นท่านได้เทศน์ว่า คนเรานี้สำคัญอยู่ที่ใจ ถ้าใจดีแล้วอะไรอะไรก็ดีไปหมด ลูกก็ดี ภรรยาก็ดี สามีก็ดี บ้านก็ดี ของใช้ก็ดี ถ้าใจไม่ดีแล้วลูกก็ไม่ดี ภรรยาก็ไม่ดี สามีก็ไม่ดี ของใช้ก็ไม่ดี ทำอย่างไรใจของเราจึงจะดี พุทโธเข้าสิ พุทโธเข้า ภาวนาเข้า ทำจิตใจให้เป็นสมาธิเข้า ใจไปสู่สุคติแน่นอน จิตเตอสังกิลิเถสุคติปาติกังขา จิตไม่เศร้าหมองแล้วสุคติเป็นที่หวังได้ จิตเตสังกิลิเถทุคติปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองแล้วทุคติเป็นที่หวังได้ ดังเช่นอาตมานี่ หนังสือก็เรียนไม่ได้มาก เขียนก็ไม่เก่ง อ่านก็ไม่ได้เท่าไหร่ แต่อาตมาฝึกจิตให้มาก ฝึกจนได้ที่ อาตมาจึงเทศได้โดยไม่ต้องดูหนังสือ ไม่ต้องรู้หนังสือ ทำอะไรก็ได้ ต่อมาวันหนึ่งหลังจากสามเณรวิริยังได้บีบนวดถวายหลวงปู่ฝั้น เป็นเวลากว่าสองชั่วโมง หลวงปู่ท่านได้ลุกขึ้น ทันใดนั้นสามเณรวิริยังจึงได้รีบกราบเรียนขอโอกาส เรียนรู้วิธีการฝึกพลานุภาพของจิต โดยสามเณรวิริยังได้ท้าวความจากพระธรรมเทศนาของหลวงปู่ ในคำพูดที่ว่า ถ้าเราฝึกจิตได้ที่จะทำอะไรก็ได้ หลวงปู่ฝั้นได้ยินดังนั้นก็ดุเอาว่า นี่แน่เณร เธอยังเป็นผู้ฝึกหัดใหม่ จะมาคิดทำจิตให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ โดยเฉพาะพลานุภาพนั้น เดี๋ยวจะเกิดฟุ้งซ่านกันใหญ่ จะทำให้เสียผลอันจะเกิดอย่างแท้จริง สามเณรวิริยังได้กราบเรียนว่า กระผมมีความประสงค์เพื่อความจริงในพระพุทธศาสนา และขอรับรองว่ากระผมจะไม่สึก จะขอปฏิบัติไปจนวันตายขอรับ กระผมอัศจรรย์ใจที่ท่านอาจารย์ได้แสดงฤทธิ์ต่างๆได้ กระผมใคร่อยากรู้หนทางบ้างว่าวิธีทำเขาทำกันอย่างไร หลวงปู่ฝั้นได้บอกว่าอย่าเลยเณร เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเฉพาะตัวใครตัวมัน จะเอาอย่างกันไม่ได้หรอก สามเณรวิริยังไม่ลดละความพยายาม ได้กราบเรียนถามต่อไปว่า เวลาท่านอาจารย์จะใช้พลังจิตนั้น ท่านอาจารย์ได้กำหนดจิตอย่างไรขอรับ หลวงปู่ฝั้นตอบว่า จิตที่จะเกิดพลังได้ ก็ต่อเมื่อได้อบรมเป็นสมาธิครั้งแล้วครั้งเล่า จนเกิดกระแสจิต หากว่าผู้ใดมีกระแสจิตแก่กล้า อันกระแสจิตนี่เองที่จะทำอะไรก็ได้ สามเณรวิริยังได้เรียนถามอีกว่า ท่านอาจารย์ กว่าที่ท่านจะทำได้เช่นการสะกดจิตสามเณรให้มารับใช้ในคืนนั้น กระผมเห็นกับตา ท่านอาจารย์ได้ฝึกมากี่ปีครับ หลวงปู่ฝั้นตอบว่า ตั้งแต่เราฝึกมานี้สิบกว่าปีแล้ว แต่เณรเอ๋ย อย่าคิดทำอย่างเราเลย เดี๋ยวจะฟุ้งซ่านเปล่าๆ สามเณรวิริยังกราบเรียนว่า กระผมจะพยายามมิให้จิตฟุ้งซ่าน แต่จะพยายามสร้างกระแสจิตให้แก่กล้าเท่านั้น หลวงปู่ฝั้นพูดสำทับว่า หากเณรจะทำจริงๆ เราขอเตือนว่า อันว่ากระแสจิตนี้ หากว่ามันจะเป็นขึ้นมาจริงๆ นอกเหนือจากทำให้เกิดพลานุภาพแล้ว ต้องดำเนินจิตเข้าสู่วิปัสสนา จึงจะถูกต้องตามคำสอนของพระพุทธเจ้า สามเณรวิริยังได้ฟังดังนั้นก็ดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ฟังคำอธิบายเป็นครั้งแรก ที่ว่าทำจิตจนเกิดเป็นกระแสจิต จากนั้นสามเณรวิริยังก็ได้กราบลาหลวงปู่ฝั้นมาที่กุฏิ และก็ได้คำนึงถึงอุบายนั้นอยู่ตลอดเวลา สามเณรวิริยังได้อยู่กับหลวงปู่ฝั้นเป็นเวลาสี่เดือนเศษ หลังจากนั้นก็ได้ออกเดินธุดงค์ฝึกภาวนาไปในที่ต่างๆกับหมู่คณะ จนเวลาต่อมาสามเณรวิริยังก็ได้มาพบกับหลวงปู่ฝั้นอีกครั้งที่จังหวัดสกลนคร ระหว่างนั้นหลวงปู่มั่นก็ยังมีชีวิตอยู่ และได้อยู่ด้วยกันกับท่านบนภูเขาดอยธรรมเจดีย์ ขณะที่พักอยู่ที่วัดดอยธรรมเจดีย์นี่เอง มีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่เดินไปตามไหล่เขาเพื่อจะไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน ปรากฏว่ามีฝูงนกฝูงหนึ่งบินฉวัดเฉวียนอยู่บนอากาศ ทันใดนั้นหลวงปู่ฝั้นก็พูดขึ้นว่า นั่นนกอะไรกัน ท่านพูดพร้อมกับเหยียดมือออกไป นกตัวหนึ่งก็ได้ตกลงมาที่มือของหลวงปู่ฝั้นทันที สามเณรวิริยังได้นึกถึงเมื่อคราวที่หลวงปู่ฝั้นให้ช่วยชีวิตนกไว้ ครั้งที่อยู่ที่วัดป่าสัทธารวม ก็เกรงว่านกตัวนี้คงต้องตายอีกตัวแล้วกระมัง จึงรีบเดินเข้าไปหาหลวงปู่เพื่อจะจับนกที่มือของท่าน แต่ทว่านกตัวนั้นมันกลับไม่เป็นอะไรเลย มันดูเชื่องมาก เกาะเล่นอยู่บนแขนของหลวงปู่ฝั้น สามเณรวิริยังอุทานออกมาว่า โอ้ นกยังไม่ตาย ผมนึกว่ามันจะตายเหมือนคราวก่อนเสียแล้ว หลวงปู่ฝั้นตอบว่าเดี๋ยวนี้เราคำนวณกะจิตให้พอดีได้แล้วมันไม่ตายหรอกวิริยัง พูดจบนกตัวนั้นก็บินขึ้นไปบนอากาศทันที มันได้บินไปปะปนกับนกตัวอื่นๆที่บินว่อนอยู่บนอากาศนั่นแหละ จากเหตุการณ์นี้ทำเอาสามเณรวิริยังอัศจรรย์ใจเป็นนักหนา อัศจรรย์ใจในพลานุภาพแห่งใจของหลวงปู่ฝั้น ที่องค์ท่านได้พยายามปรับพลานุภาพใจของท่านจนมันเหมาะสมลงตัวพอดิบพอดีได้ องค์หลวงปู่ฝั้นเองท่านคงจะเมตตาสามเณรวิริยังมากเป็นพิเศษ มิเช่นนั้นท่านคงจะไม่แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้สามเณรวิริยังได้เห็นประจักษ์เต็มๆแม้ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองในการพบกัน ท่านก็ยังเมตตาแสดงให้เห็นอีก แต่ครั้งนี้มีพระเณรเดินตามกันมาหลายองค์ ซึ่งทุกองค์นั้นต่างก็ได้เห็นเหตุการณ์นั้นและต่างก็อัศจรรย์ใจไปตามๆกัน แต่ละรูปต่างแปลกใจว่าเพราะเหตุใดหนอท่านอาจารย์ฝั้นท่านจึงเหมือนจงใจทำให้สามเณรวิริยังได้เห็นเป็นขวัญตาขวัญใจอีก หากจะพิจารณาในข้อนี้ คาดว่าหลวงปู่ฝั้นคงจะล่วงรู้ได้ด้วยญาณวิถีว่าในอนาคตภายภาคหน้านั้นสามเณรวิริยังองค์นี้จะต้องเป็นกำลังของพระพุทธศาสนาในด้านการเผยแผ่แนวทางแห่งพลังจิตตานุภาพได้อย่างกว้างขวางแน่นอน มิเช่นนั้นหลวงปู่ฝั้นท่านคงไม่แสดงพลังจิตตานุภาพของท่านให้สามเณรวิริยังได้เห็นแล้วเห็นอีกเช่นนี้หรอก การที่หลวงปู่ฝั้นท่านแสดงให้เห็นเช่นนี้เป็นเหมือนกระตุ้นใจให้สามเณรวิริยังได้ดำเนินตามปฏิปทาของท่านเป็นเหมือนการวางอนาคตให้แก่สามเณรวิริยังไว้อย่างแนบเนียนสุดๆนั่นเองภายหลังเมื่อสามเณรวิริยังได้มีโอกาสอยู่กับหลวงปู่มั่นผู้เป็นบูรพาจารย์แห่งพระป่ากรรมฐาน สามเณรวิริยังได้เล่าเรื่องหลวงปู่ฝั้นแสดงอิทธิต่างๆให้หลวงปู่มั่นฟัง หลวงปู่มั่นได้พูดว่าสำหรับท่านฝั้นนั้นนับเป็นพระเถระที่มีพลังจิตสูงองค์หนึ่ง แต่นั่นก็เป็นวิชาที่เป็นอดีตบุญได้เคยสร้างพลังจิตนี้มาแต่เก่าก่อน ท่านฝั้นจึงเป็นผู้มีความสามารถในทางที่จะรวบรวมจิตของผู้อื่นหมายความว่าสามารถที่จะช่วยผู้อื่นได้ในทางจิต เช่นช่วยให้จิตสงบขณะที่ผู้อื่นกำลังฟุ้งซ่าน หรือขณะที่ใครๆนั่งใกล้ท่านก็จะได้รับความสงบเย็นใจด้วยพลานุภาพของจิตนั่นแล สามเณรวิริยังได้เรียนถามว่า บรรดาศิษย์ของท่านพระอาจารย์มีรูปไหนบ้างครับที่ทำจิตได้ขนาดท่านพระอาจารย์ฝั้น หลวงปู่มั่นตอบว่าก็มีอยู่หลายองค์นะแต่ว่ามีพลานุภาพไปคนละแนว สามเณรวิริยังเรียนถามต่อไปว่ามีแนวไหนบ้างครับที่ศิษย์ของพระอาจารย์ได้ดำเนินอยู่ หลวงปู่มั่นตอบว่าก็แนวฤทธิ์แนวปัญญาและอย่างอื่นๆอันจะเป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นนะสิ ครานั้นสามเณรวิริยังได้โอกาส จึงกราบเรียนถามตรงๆในเรื่องที่ข้องคาใจมานานว่า ขอโอกาสครับ กระผมอยากทราบว่า ท่านพระอาจารย์ฝั้นกับท่านพระอาจารย์กงมาสององค์นี้องค์ไหนเก่งกว่ากันครับ หลวงปู่มั่นท่านยิ้มและพูดว่า วิริยัง เธอคงคิดว่าอาจารย์ของเธอเก่งกว่าละสิ พร้อมกับมองหน้าสามเณรวิริยัง สามเณรวิริยังนึกตอบในใจว่าใช่ครับ หลวงปู่มั่นได้พูดต่อไปอีกว่า ท่านฝั้นนะเก่งทางฤทธิ์ ส่วนท่านกงมาเก่งทางปัญญา เหมือนกับพระโมคคัลลานะเก่งทางฤทธิ์ และพระสารีบุตรเก่งทางปัญญา แต่พระโมคคัลลานะนั้นไม่มีลูกศิษย์มากเหมือนพระสารีบุตร พระสารีบุตรนะท่านมีลูกศิษย์ที่เป็นอรหันต์มาก จากคำตอบของหลวงปู่มั่นนี้ ทำให้สามเณรวิริยังได้รับความกระจ่างขึ้นมาว่า สำหรับผู้ที่จะพึงทำประโยชน์แก่พระพุทธศาสนานั้น ย่อมมีความสามารถแตกต่างกัน และต่างก็มีดีกันคนละอย่าง จะให้เหมือนกันเป็นไปไม่ได้ จะเอามาเปรียบเทียบกันก็ไม่ได้อีก เพราะต่างองค์ต่างบารมี แต่ล้วนมุ่งประโยชน์อันสูงสุดอย่างเดียวกันนั่นเอง นับว่าการที่สามเณรวิริยังได้อยู่กับหลวงปู่ฝั้นในระหว่าง สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมานั้น เป็นการได้รับประโยชน์อย่างมาก ทั้งยังได้พบสิ่งประหลาดมหัศจรรย์ อีกทั้งยังได้ศึกษาปรจิตวิชาไปในตัวด้วย นับเป็นพื้นฐานในการต่อมาได้อย่างดีเยี่ยม เมื่อเวลาผ่านไปจนล่วงเข้าเดือนกุมภาพันธ์ หลวงปู่กงมาก็ได้เดินทางกลับมาจากกรุงเทพ ท่านได้แวะมาที่วัดป่าสัทธารวม เพื่อมารับเอาสามเณรวิริยังกลับคืนไปยังวัดป่าสว่างอารมณ์ หลวงปู่ฝั้นได้พูดกับหลวงปู่กงมาว่า แหมกงมาได้ลูกศิษย์ดีนะเนี่ย อยู่กับผมมาหลายเดือนตั้งใจปฏิบัติไม่ขาด ต่อไปภายภาคหน้า เณรวิริยังองค์นี้จะต้องได้ดิบได้ดี เพราะเป็นคนเข้าใจปฏิบัติครูบาอาจารย์ เมื่ออธิบายธรรมต่างๆให้ฟังก็เข้าใจง่าย ไม่ดื้อรั้น ใช้อะไรเท่าไรก็ไม่เคยบ่นว่าเหนื่อย ท่าทางเข้าทีดี เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆผู้รับชมรับฟังทุกท่าน ฟังจบลงแล้วชอบไหมเอ่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ท้ายสุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ผู้ฟังทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สมความมุ่งมั่นในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ และขอให้ได้เข้าถึงมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคน วันนี้ลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ